โดนใจมากยิวเปิดใจจี๊ดสุด ลั่นถ้าไม่ปกป้องเจนนี่ให้ผมไปปกป้องแม่หมาที่ไหน เรียกว่าจบกันด้วยดีเป็นที่เรียบร้อย กับดราม่าเจแมนตัวตึงในโลกโซเชียลที่มีการพูดหยอกล้อแบบขำๆไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งต่อมาเจแมนได้มีการโทรเคลียร์ใจและขอโทษจนเจนนี่ถึงกับปล่อยโฮทั้งน้ำตา ขณะที่ยิวฉัตรมงคลสามีของเจนนี่ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาโพสต์ปกป้องภรรยาเจนนี่ที่ถูกเจแมนไลฟ์สดหยอกล้อขำไม่ชอบภรรยาตัวเองกำลังไลฟ์สดขายของอยู่นั้น กลับมีชาวเน็ตคนหนึ่งได้เข้ามาแซะว่ายิวพูดอีกแล้ว ด้านยิวไม่ปล่อยให้แซะนานออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ต้องออกมาปกป้องภรรยาเจนนี่ว่า ถ้าผมไม่ปกป้องครอบครัวผมให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหน ซึ่งคนเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าปกป้องครอบครัวตัวเองไม่ได้คือล้มเหลว ผมไม่รู้ครอบครัวคนอื่นพ่อแม่คนอื่นสอนมายังไง แต่ครอบครัวผมสอนมาแบบนี้ โดยตอนนี้เจนนี่คือเมียของผมและเป็นแม่ของลูกผมแม่ของยูจิน ถ้าผมไม่ปกป้องแม่ของยูจินให้ผมไปปกป้องแม่หมาที่ไหน ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาเสมอไป แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะตอบกลับยังไงมากกว่า ซึ่งเจนนี่เป็นคนกลัวคนเกินไปเกรงใจเกินไปจนทำให้โดนเอาเปรียบในหลายๆครั้ง รวมถึงโดนมองข้ามความรู้สึกหลายๆครั้ง ขณะที่เจนนี่พูดกับสามีว่าตัวเองก็เห็นเมื่อวานโดนดราม่ากี่เรื่องพูดกันจริงๆ ด้านยิวก็ให้กำลังใจและปลอบภรรยาว่า ช่างมันเถอะโฟกัสที่คน support โฟกัสที่ลูกค้า เอาเวลามาพัฒนาแบรนด์ของเราดีกว่า เพราะ วันทั้งวันแค่โฟกัสแบรนด์ แค่ดูแลแบรนด์ให้ครบก็ไม่พอใจอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีอะไรแบบนี้ปุ๊บผมจะเป็นคนที่พยายาม ถ้าอะไรควบคุมได้ผมจะหยุดควบคุมตัวเอง อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปช่างหัวมัน น้ำลายมันฟรีใครจะพูดอะไรก็ได้พิมพ์อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้คำพูดราคาถูกมาทำลายเวลาที่มีค่าของเรา